วันนี้จุ๋ยอยู่ที่ Motor Expo 2020 เดี๋ยวเราจะพาไปดู All New Mercedes-Benz รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น A-Class แล้วก็ GLA Class ค่ะ แอบบอกนิดนึงว่าประกอบในไทยด้วยแล้วก็ราคาดีมาก
วันนี้เราก็มาอยู่บนเรียกว่าเป็น highlight stage ของ Mercedes-Benz เลย นี่คือรถ GLA คือเป็นรุ่นใหม่เลย คันด้านหลังของดอมเนี่ยเป็น A-Class เป็น A200 ทั้ง 2 รุ่นนี้ที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าเป็นรถที่ประกอบในประเทศไทย GLA เนี่ยเป็น model change เลย มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งแบบ AMG แล้วก็เป็นล้อขอบ 19 แล้วนะครับ
อ
ที่ราคา
ืม โอ้
2,390,000 บาท A-Class รุ่น AMG ตอนเปิดตัวที่เป็นรุ่นประกอบนอกเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ2ล้าน5ณวันนี้เราขายรุ่น
อืม
AMG Dynamic 2,150,000 บาท ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ มีความจุแค่ 1,300 ซีซีเท่านั้นเอง แต่ว่าให้แรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้า นั่นก็แปลว่าแรงด้วยแล้วมันยังรักโลกด้วยครับผม
ได้มากกว่าเก่า อ๋อดีจังเลยจุ๋ยแอบชอบตัวนี้รู้สึกว่าแบบมันแบบดูเหมาะกับผู้หญิง
สงสัยอะไรอีก แอบชอบตัวนี้ เหมาะได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เรา diversity มากครับ เราได้ทั้งหมดเลย เหมาะกับทุกคน
อันนี้เหมือนเป็นเมาส์ของหน้าจอนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของหน้าจอนี้ อย่างที่เราเห็นนะคะ มันก็จะกว้างขึ้น แล้วก็แบบใหญ่ขึ้นมากชัดเจน ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็น3มิติใช่ไหมคะ ปกติอ่ะมันก็จะแค่เป็นขึ้นเป็นเส้นๆให้เราเฉยๆ แต่ตอนนี้คือแบบมันเป็นตึกที่เราอยู่จริงๆ เราสามารถดูรายละเอียดทุกอย่างได้ในนี้หมดเลย ซึ่งมันสะดวกสบายมาก ตรงเนี้ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนพวกสีแสงอะไรต่างๆ ตรงคอนโซลได้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเดียวกันกับตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่ามันได้แบบ 60 กว่าสีเลยทีเดียว ก็คือรถเป็นรถที่สนุกมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะคะ จุ๋ยรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นน่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะแบบใส่รองเท้าได้ประมาณ10 กล่อง กระเป๋าอีก2ใบสำหรับเสื้อผ้าที่มันว้าวมากเลยอ่ะ คือเขาสามารถพับเบาะได้ สำหรับ GLA ตัวล่าสุดข้างหลังเนี่ยมันกว้างขึ้นอยู่ที่ประมาณ 430 ถึง 1,435 ลิตรเลยทีเดียว คือปกติเนี่ยเวลาถ้าเราพับเบาะใช่ไหมคะ เราจะเสียที่นั่งไปเลย 4 ที่นั่ง แต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าเรามีสัมภาระที่มันยาว หรือแบบว่ามันล้ำเกินไปข้างหน้า เราสามารถพับแค่ตรงกลางของเขาอะค่ะ เพื่อที่จะแบบเอาของยื่นมานิดนึง แต่เรายังนั่งกันอยู่ได้เหมือนเดิม สำหรับรุ่น GLA นะคะ ความกว้างเนี่ยเขากว้างขึ้น 12 มิล แล้วตรงเนี้ยค่ะก็จะสูงขึ้น 22 มิล ซึ่งจุ๋ยก็รู้สึกว่านั่งแล้วมันสบาย มันดูกว้างขวาง มันก็สูงขึ้นจริงๆอะค่ะ ก็ดีนะ
เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจและอยากได้ตอนนี้ <laughs> ก็ต้องขอบคุณคุณอัดมากนะคะที่มาบอกไฮไลท์แล้วก็บอกข้อมูลต่างๆ
ครับผม
เกี่ยวกับรุ่น GLA 200 แล้วก็ A 200 ตัวนี้ตัว
ครับยินดีครับ
ใครที่สนใจแบบจุ๋ยนะคะ สามารถมาชมรถยนต์ Mercedes-Benz ได้ที่ Motor Expo Impact Challenger Hall 1 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 ธันวาคมค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษนะคะสำหรับใครที่จองรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ร่วมรายการและรับรถภายในสิ้นปี รับ iPhone 12 ไปเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาชมกันนะคะ